ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่พริก ผัดให้เข้ากันก่อน ใส่ปลาย่าง ลงไปผัด แล้วค่อยปรุงรส ใส่น้ำตาลใส่ซอสใส่รสดี ใส่น้ำปลาปรุงรส ใส่น้ำ ให้เนื้อปลามันเปื่อย รอ พอเนื้อปลาเริ่มเปื่อย ปลาเริ่มสุก ก็ใส่ใบกะเพราใส่ต้นหอม เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ อร่อย กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดี ผัดกะเพราปลาย่าง จังเบอ